สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตมอนสเตอร่ายักษ์นะคะ หลังจากผ่านไปเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ตอนนี้น้องก็เริ่มโตขึ้นมากแล้วค่ะ ใบก็ประมาณครึ่งฝ่ามือนะคะ ซึ่งซื้อเม็ดมา 30 เมล็ดนะคะ แล้วก็เขาแถมมาอีก 5 อันนี้คือต้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใบน่าจะประมาณฝ่ามือ น้องเริ่มมีใบที่ 4 แล้วนะคะ แต่ละเม็ดก็จะโตไม่เท่ากันนะคะ อันนี้คือทั้งรุ่นเนี่ยปลูกพร้อมๆกัน แต่จะเห็นว่า แต่ละต้นเนี่ยก็จะโต ลดหลั่นกันลงมานะคะ ซึ่งอัตราการงอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 26 ต้นนะคะ จาก 35 ต้น หรือ 74% ค่ะ อันนี้คือน้องเล็กที่สุดนะคะ ยังโตอยู่ประมาณแค่นิ้วชี้เองค่ะ อันนี้คือมอนสเตอร่า3เดือนนะคะ ก็เริ่มทยอยย้ายลงกระถางใหญ่นะคะ สำหรับต้นที่รากเขาค่อนข้างที่จะแน่นกระถางแล้ว ก็จะเห็นว่าหลังจากย้ายกระถางเนี่ยน้องก็จะเริ่มโตเร็วขึ้น นะคะ อันนี้คือต้นที่เล็กที่สุดค่ะ ส่วนอันนี้คือต้นที่ใหญ่ที่สุด อันนี้คือเมล็ดมอนสเตอร่าที่ซื้อมาในช่วงมกรานะคะ ก็เอามาลงวัสดุปลูกนะคะ กากมะพร้าวหยาบครึ่งนึง แล้วก็ละเอียดอยู่ด้านบนนะคะ คอยรดน้ำให้ชุ่ม น้องก็เริ่มแตกยอดออกมาในอาทิตย์ที่1 อันนี้ประมาณอาทิตย์ที่2ค่ะ เราก็เริ่มเตรียมวัสดุปลูกนะคะ สำหรับจะย้ายน้องลงกระถางเล็ก นี่ก็จะเริ่มผสมมูลไส้เดือนดินเข้าไปนะคะ แต่ว่าก็จะเพาะในลักษณะเดียวกันก็คือรองด้วยกากมะพร้าวหยาบ แล้วก็โปะด้านบนด้วยกากมะพร้าวละเอียดนะคะ อันนี้ประมาณ2เดือนค่ะ และสุดท้ายแล้ว3เดือนน้องก็เริ่มเห็นใบ แตกใบออกมา สวยแบบนี้เลยค่ะ